คนราศีพฤษภในปีนี้ครับได้ไพ่หนึ่งถ้วยได้ไพ่ The World ได้ไพ่สามถ้วยและได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับไพ่หนึ่งถ้วยคือไพ่แห่งการริเริ่มสร้างสรรค์การเริ่มต้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีอาการที่เรียกว่ามีการเสียหายในเรื่องของมิตรภาพ มีการเสียหายในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นช่วงที่นิ่งๆ ปีนี้จะมีการเริ่มต้นในลักษณะของการขยับที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้คนราศีพฤษภเนี่ยพยายามทิ้งสิ่งเก่าๆที่เป็นเรื่องของ negative เรื่องของทางลบในจิตใจเนี่ยทิ้งไปเลยครับอยากจะให้ลืมไปเลยหรือจำเป็นบทเรียนไปเลยแล้วตั้งต้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนราศีพฤษภเนี่ยจะไปได้เร็วขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยการเริ่มต้นใหม่แน่นอนมาพร้อมกับความเหนื่อยแต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยมากมันจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรไกลๆเอาเรื่องระยะสั้นในเรื่องระยะสั้นตั้งต้นไปก่อนนะครับ